EP 2 ต่อเนื่องนะคะ รายการกองธรรมนำทางเรายังอยู่กันที่วัดป่าสว่างบุญค่ะ กับโครงการเชื่อมสัมพันธ์พระพุทธศาสนา หล่อพระพุทธเมตตาสองแผ่นดินไทยศรีลังกาค่ะอ้อยพิมลรัตน์ทรัพย์สินนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดทัวร์สายบุญไทยศรีลังกา จะมาเล่าเรื่องราวและโครงการนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมโยงการสร้างบุญใหญ่ไทยศรีลังกาในครั้งนี้ด้วย พระพุทธเมตตา ไทย
ศรีลังกา
ศรีลังกาเนี่ย โครงการนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งเริ่มใช่ไหมอ่ะ
เริ่มจากที่หลวงพ่อก็ได้ไปศรีลังกากับพี่หลายครั้งนะคะ
อือฮึ จ้ะ
แล้วก็ ท่านก็ไปแบบ คือพี่สายลุยอะค่ะ
จ้ะ
ก็ชอบพาไปเจอวัดที่ในชนบท
ธุระกันดาร
ค่ะได้ท่านก็ได้ไปชื่นชมแล้วก็ได้เห็นชาวบ้าน
จ้ะ
ค่ะที่อย่างเห็นพระสงฆ์ปุ๊บก็จะแบบมาก็อู้ยกราบเท้านู่นนี่นี่นั่นค่ะก็คือเขาเป็นประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาเยอะมากค่ะ ประมาณ 70-80% ของประเทศเลยนะคะ ในขณะเดียวกันน่ะเขายังขาดแคลนสิ่งที่ยึดเหนี่ยว
จิตใจ
จิตใจค่ะซึ่งเขาจะมีเฉพาะ บทสวดมนต์
อ่ะ
ค่ะบทสวดมนต์แล้วก็ ต้นศรีมหาโพธิ์ ค่ะที่นั่นต้นศรีมหาโพธิ์ก็เหมือนเป็นตัวแทนของพุทธองค์นะคะ
โอ้จากที่เราได้สัมผัสแล้วก็รู้จักกับพี่อ้อยมาเนี่ยเห็นว่าการทำทัวร์สายบุญไทยศรีลังกาที่พี่อ้อยทำด้วยความตั้งใจเนี่ยนำพระพุทธรูปไปมอบให้กับประเทศศรีลังกาเนี่ยหลายรอบแล้วเหมือนกัน
ค่ะค่ะ หลายรอบค่ะหลายรอบ
แต่ก็ท่านที่มีส่วนร่วมในบุญน่ะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่า มีผู้โชคดีแค่108คน 108องค์
108 คนเท่านั้นนะคะอันนี้คือส่วนที่เราหล่อไปแล้ว
ที่หล่อๆไปแล้วแล้วก็มีเจ้าภาพ
มีเจ้าภาพแล้ว
ซึ่งเจ้าภาพแต่ละองค์ก็จะมีใบอนุโมทนาบุญกับอยู่
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะ
ค่ะก็จะติดองค์พระไปตอนที่จะนำไปถวายที่ศรีลังกาก็ ใบอนุโมทนาบุญอันนี้ก็ติดไปด้วยค่ะ
ก็จะมีรูปเจ้าภาพสวยๆที่นั้นเราหล่อด้วย
จ้ะ แร่เงินยวงค่ะ
แร่เงินยวงทำไมต้องเป็นแร่เงินยวงพี่
แร่เงินยวง แร่เงินยวงมันจะเป็นขาวๆนะคะเป็นเนื้อจะเป็นเนื้อแร่ขาวๆแล้วก็เอามาหลอมเหมือนกับทองเหลืองนั่นแหละค่ะก็ต้องไปหลอมทำให้มันละลายก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เท
ค่ะ
ลงเบ้าแล้วก็หลวงเพื่อความสวยงามหลวงพ่อก็มาพ่นทอง ค่ะพ่นทองแล้วก็เป็นพระพุทธเมตตาขึ้นมา ซึ่งเคยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะทำไมต้องเป็นพระพุทธเมตตา
นั่นสิ
จ้ะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ พระพุทธเมตตาอยู่ที่พุทธคยาอินเดีย
ค่ะ
ซึ่ง เป็นความปรารถนาของชาวพุทธเนาะที่อยากได้ไปกราบไหว้ท่าน ในขณะเดียวกัน หลายๆคนหลายๆที่ก็ไม่สามารถที่จะไปกราบไหว้ท่านด้วย ปัจจัย ที่ไม่พร้อม
ค่ะ
ค่ะท่านก็เห็นว่า ไอ้พระพุทธเมตตาไปเยือนถึงที่ ไอ้คน หรือวัดหรือที่ไม่มีโอกาสได้ไปค่ะได้กราบท่านณที่ของตัวเองณที่วัดของตัวเองมีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชื่อก็ดีค่ะพระพุทธเมตตา
ใช่ ใช่ใช่ก็ถือว่าเราชาวพุทธด้วยกันเนาะแล้วเราก็เป็นชาวไทยที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วม
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนกับเป็นการทนุบำรุงศาสนาที่ เรามีโอกาสที่จะแบบมีโอกาสที่ทำได้จะทำงานยิ่งใหญ่มันก็บางอย่างมันก็ใหญ่เกินเราเกินตัวเราใช่ไหมคะแต่อันนี้มันก็คืออยู่ในกำลังที่เราทำได้ในกำลังศรัทธาที่เรามี
อืม อ่า
ค่ะที่จะนำท่านจากเมืองไทยไปสู่ประเทศศรีลังกาซึ่ง เราคิดว่ามันยั่งยืนนะคะด้วยวัสดุที่หลวงพ่อเลือกด้วยค่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็เป็นโอกาสเขาเรียกว่าโอกาสดีที่มีน้อยเพราะถ้าลำพังเราเองเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะนำพระ
น้อย
ขึ้นเครื่องบิน ไปถวายได้ด้วยตัวเองเนาะเพราะว่าแค่ลำพังไปทัวร์สายบุญก็ยังหาเวลาไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ยิ่งจะไปถวายพระยิ่งหาเวลายากเพราะฉะนั้นเรามีสะพานบุญที่จะนำพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาสวยๆองค์นี้ค่ะไปถวายให้กับวัด ที่ธุรกันดารที่ประเทศศรีลังกาถือว่าเป็นความโชคดีมากๆทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีคนจับจองเป็นเจ้าภาพแล้วองค์ละ
20,000 บาทค่ะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ40ท่านแล้วค่ะ
20,000 บาท 40 ท่านแล้ว
ค่ะค่ะ
นะคะ
แล้วหนึ่งในนั้นก็พี่ด้วยหนึ่งองค์เหรอ
108 ย่อยหนึ่งองค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราด้วยเราก็จะเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระพุทธเมตตาด้วย
ค่ะ สร้างด้วยกันค่ะ
องค์นะ ใครอยากจะมาร่วมบุญก็มานะคะแต่ถ้าเกิด ท่านปรารถนาที่จะ เป็นเจ้าภาพพระพุทธเมตตา ด้วยตัวท่านเองนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้
มาที่วัดป่าสว่างบุญเลยค่ะ
ใช่
อยู่ใน Facebook ข้อมูลจะอยู่ในตรงนั้นของ Facebook ของวัดป่าสว่างบุญเลยค่ะ
ใช่แล้วนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อยกับการนำบุญดีๆมาบอกเราในรายการกองธรรมนำทางของเราด้วยนะคะขอบคุณพี่อ้อยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
สำหรับท่านไหนที่ปรารถนาจะร่วมบุญกับเรานะคะ หล่อพระพุทธเมตตาสองแผ่นดินไทยศรีลังกา สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ที่วัดป่าสว่างบุญตามกำลังศรัทธาของทุกท่านนะคะโมทนาสาธุบุญค่ะ